สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม Thailand Timmy ที วี นะครับมาอยู่กันในเกม Life นะครับ ไม่ใช่ Life ทู นะครับ วันนี้ก็มาลงเกมอันนี้ขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาลง Life ทู นะครับ เพราะว่าผมได้โหลดตัวเกมของ Life มาก่อนนะครับ มารีวิว เล่นกันก่อนนะครับ ค่อยไปโหลด Life ทู ที่หลังนะครับ เพื่อนก็ขอมานะ โอเค วันนี้อยู่กันในเกมแล้วนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็นนินจาสามร้อย เอ้ยไม่ใช่นินจาสามร้อยดิ มันเป็นนินจาเฉยๆมั้ง ส่วนใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับว่าเป็นนินจาสามร้อยหรือนินจาธรรมดานะครับ เพราะผมก็รู้จักนินจาสามร้อยเข้าใจไหม <laughs> ไปเพิ่มการเสียเวลาเราจะมา ฝึกกันนะครับว่ามันแรงแค่ไหนนะ แค่ลองวัดมาดูว่ามันแรงหรือเปล่า โอ้โหมาถึงก็หมอบยาวๆครับ อืมกดไปแล้วร้อยสองร้อยครับ ตอนนี้ โอ้โห กดไปสองร้อยกว่า ดูดิ สองร้อยห้าเก้าอุ้ยเบรกเลยเหี้ยเดี๋ยวความตาย โคตรแรงอะ แรงเหี้ยอะไรจังวะ โคตรแรงครับ บอกเลยว่าแรงจริงอะ แต่มันเกิดมารถเหี้ยอะไรมึงซัดสองร้อยเลยเหรอ เรื่องจริงเป็นหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ ก็คอมเมนต์ให้ดูให้ให้ผมรู้หน่อยนะครับว่ามันแรงจริงหรือเปล่าสองร้อยจริงปะเออแค่นั้นแหละ ชิบหาย ผมเล่นไม่เป็นเอาง่ายคือ ผมเล่นไม่เป็นนะเออเพิ่งมาเล่นครั้งแรกโหลดมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ตีโค้งก็ยังไม่ได้เรื่องนะ อันนี้ผมถอยมาเฉยนะไม่ได้ซื้อมานะครับ ถอยมาเฉยก็ เป็นด่านฝึกอะถอยมาเล่นได้ โอ้โหแป๊บเดียวก็คือซัดสองร้อยอย่างเดียวอะ รถเหี้ยอะไรมึงจะแรงอะไรขนาดนี้ ดูดิ เหี้ยมึงแรงจังวะ เดี๋ยวสองร้อยเดี๋ยวแปดร้อยเดี๋ยวสองร้อยเดี๋ยวแปดร้อย เอาเรื่องเว้ย โคตรแรงอะเหี้ย แรงจริงครับบอกเลยคันนี้ แรงจริงครับบอกเลยแรงจริง แรงเอาเรื่อง แป๊บเดียวคือซัดสองร้อยแป๊บเดียวคือซัดสองร้อยอย่างเดียวอะ วิธีการสอนเกียร์นะครับให้กด กด มุมเป็นจอยอะผมเล่นเป็นจอยอะนะเนาะ อืมมุม วิธีกดถอยเกียร์นะก็มุมบนมุมบนขวานะครับ ด้านโอ้ยหลุดนั่นไง อืมวันนี้ผมไม่ได้มาสอนนะแต่เดี๋ยวสอนจะสอนอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าผมสอนก็คือไม่ได้เรื่องแน่นอนครับ ก็คือรถมันแรงผมมาจับรถแรงด้วยเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อ เอส พันนะครับ บอกเลยในเกมนี้ผมจะเก็บตังค์ซื้อ เอส พันนะ เอ้ยเดี๋ยวดูก่อนนะผมอาจจะลง ไลท์ไลท์ทูก่อนนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ผมอาจจะลงไลท์ทู นะครับก็เราดูกันเลยนะครับอันนี้ผมแค่มารีวิวแป๊บเดียวนะ เพราะตอนนี้ก็ปาไปสองทุ่มสามทุ่มแล้วนะครับเพราะช่วยผมก็ให้นอนไวๆนะ โอเค มาดูที่เกียร์สามก็ซัดสองร้อยครับถ้าเราไปดูที่เกียร์สี่เกียร์ห้าจะเป็นไงวะ ดูดิ เฮียแรงชิบหาย รถเฮียแรงยังวะ ครับก็ส่วนใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาลองเฉยๆนะครับ ก็ส่วนใครอยากให้ผมลงอีกนะ ก็คอมเมนต์มาครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ